ได้แล้วจ้า
โอ๊ยใครโทรมาตอนนี้วะเนี่ยกำลังหิวเลย เฮ้ย อะไรเหรอคะแม่ค้า
อ๋อ ไม่มีอะไรจ้ะพอดีว่ายุงมันกัดมดมันไต่อะจ้ะ
ฮัลโหลว่าไงแก โอ๊ยฉันกำลังจะกินข้าวเนี่ยเออ
เออ ทานให้อร่อยนะคะ
ขอบคุณค่ะ เฮ้ยแค่นี้แหละ
เกือบไปแล้วกู
โอ๊ย โอ๊ย
อุ๊ย
โอ๊ย
ไหวไหมเนี่ย
โห งมเลยอ่ะพี่กว่าจะโงหัวขึ้นมาได้อ่ะ โอ๊ย <laughs> วันนี้อยากกินไข่พะโล้อ่ะ เอ้า วันนี้ไม่มีไข่พะโล้เหรอพี่สาเดินมาตั้งไกลอ่ะ
ใครบอกว่าไม่มีละจ๊ะ พอดีว่าพี่อะทำหม้อเล็กๆไว้กินเอง แต่ว่าพี่เอาไว้หลังร้านอะถ้าเกิดว่าน้องอยากกินเนี่ย เดี๋ยวพี่ยกให้เอาไหม
งั้นขอไข่สองฟองเลยนะพี่
ได้เลยจ้า ไปไปนั่งข้างในก่อน ไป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  นั่งรอก่อนนะ เดี๋ยวนั่งรอตรงนี้แป๊บนึงนะ เดี๋ยวพี่เอามาให้
จ้ะ
แม่ค้าคะเก็บตังค์ด้วยค่ะ
ได้เลยจ้ะ ข้าวราดแกงหนึ่งอย่าง สี่สิบบาทจ้ะ อันนี้ค่ะ ขอบคุณนะคะ ไว้วันหลังมาอุดหนุนใหม่นะคะ โชคดีนะ ที่เมื่อวานไม่ได้ล้างจานอะ เสียหรือเปล่าก็ไม่รู้อะ อี จะเสียหรือเปล่าวะเนี่ย แต่ คงไม่เป็นไรหรอกมั้ง น้องเขาไม่สบายอยู่อ่ะจมูกก็คงไม่ดีลิ้นก็คงไม่ดีหรอกคงไม่ได้กินหรอก มาแล้วจ้า
พี่ ข้าวไม่ต้องเยอะนะจ๊ะ
ได้เลยจ้า ได้แล้วจ้า เดี๋ยวพี่หยิบช้อนให้นะ
พี่ว่ากลิ่นมันแปลกๆไหมอะ
น้องจ๋าร้านพี่เนี่ยทำอาหารแบบวันต่อวันเลยนะไม่มีของเก่าของเหลือของเก็บแน่นอน พี่ว่าน้องไม่สบายอ่ะประสาทรับกลิ่นมันก็เลยเพี้ยน
เออจริง อืม สงสัยลิ้นฉันมันจะเสียด้วยอะพี่
อย่างนั้นก็ต้องกินเยอะๆเลยนะจ๊ะ จะได้หายไวๆไง เนี่ยพี่ตักให้แบบพิเศษเลยนะ พี่คิดราคาเท่าเดิม ไม่มีชาร์จเพิ่มจ้า สงสารคนไม่สบายอ่ะ
พี่ใจดีจังเลยอะค่ะ ขอบคุณนะคะ
จ้า
โอ๊ย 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 โอ๊ย
คุณ คุณเป็นอะไรอะคะ เอ้า คุณที่ เราเจอกันที่ร้านข้าวแกงนี่ ทำไมคุณหน้าซีดจังเลยอะ ตัวคุณก็ร้อนด้วยอะ
ฉัน ฉันเป็นไข้หวัดอะคุณ กินข้าวเสร็จกลับไปบ้านอะก็อ้วก แล้วก็ถ่ายทั้งวันเลยอะ
เหมือนกันเลยค่ะ ฉันก็เพิ่งไปหาหมอมา หมอบอกว่าอาหารเป็นพิษค่ะ
คุณว่าเป็นเพราะร้านข้าวแกงที่เรากินกันไหมคะ ตอนที่ฉันกินอะทั้งรสชาติ ทั้งกลิ่น มันแปลกๆยังไงก็ไม่รู้อะ
งั้นมีทางเดียวที่เราจะรู้ได้ ต้องไปดูให้เห็นกับตาค่ะ
ไปพรุ่งนี้ได้ไหมคะ วันนี้ฉันไม่ไหวจริงๆอะคุณ
งั้นเอาเบอร์มือถือคุณมาค่ะ
ได้ค่ะ
อุ๊ย ตกใจหมดเลย
เป็นไงบ้างอะ มีอะไรผิดปกติปะ
ฉันมาแอบดูตั้งนานแล้วอะ ไม่เห็นจะเจอใครเลย สงสัยน่าจะอยู่หลังร้านอะ
โห ไอหลังร้านนี่แหละตัวดีเลย ไข่พะโล้ฉันอะก็มาจากหลังร้าน
ไป ตามฉันมา
แกงเขียวหวาน คนกินเหลือ แกงค้างขายไม่หมด เอามาเทรวมกัน นี่แหละ เคล็ดลับความอร่อย <laughs> ฉลาดจริงๆเลยเราเนี่ย ฉันเนี่ยนะ มันฉลาดจริงๆเลย ช่วยลดโลกร้อนตามหลัก Zero Waste เดะเดะเลยอะไม่เหลือทิ้ง ไม่ไร้ค่า แถมยังประหยัดต้นทุนอีก ฉลาดจริงเลยเรา ฉลาดจริงๆนะเนี่ยนางเอ็น
น้อยแกตาย ห้ามทำไมล่ะ ฉันจะไปตบมัน
ฉันมีวิธีแก้เผ็ดที่ดีกว่านั้น
ลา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  ไงคะคุณน้อง เชิญนั่งข้างในก่อนนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ นั่งข้างในก่อนนะคะ วันนี้คุณน้องกินอะไรดีจ๊ะ
อืมฉันขอเป็นแกงเขียวหวานค่ะ
อ๋อ <laughs> ได้เลยจ้ะ พี่เพิ่งทำเสร็จพอดีเลยอะ แล้วคุณน้องล่ะคะ
ฉันยังไม่รู้ว่าจะกินอะไรอะค่ะ ขอเดินไปดูหน่อยได้ไหมคะ
เชิญเลยจ้ะ ดูก่อนได้เลยนะจ๊ะ ได้แล้วจ้า เดี๋ยวพี่ไปเอาน้ำให้นะ
อะไรเนี่ยกระดาษเช็ดชู่อ่ะอีแม่ค้าของสกปรกมาขายเหรอ ทุเรศอ่ะ
เออ
อี
ไม่จริงไม่จริงนะคะไม่จริงอ่ะ
ไม่จริงได้ยังไงคะกระดาษเช็ดชู่เต็มหม้อเลยเนี่ย
เออไม่จริงนะคะ
ไม่จริงได้ยังไงแล้วเนี่ยทิชชู่เต็มหม้อเลยอะ
เออ ไม่จริงนะคะมันจะมีกระดาษทิชชู่ได้ยังไงอ่ะก่อนฉันเอาเทรวมกันอ่ะมันยังไม่มีกระดาษทิชชู่เลย
แกยอมรับแล้วใช่ไหมว่าแกเอาของเหลือมาขายพวกฉันน่ะ เจ้าค่ะเจ้าค่ะ ร้านนี้เอาของเหลือของสกปรกของค้างมาขายจ้าเจ้าค่ะเอ้ยมาดูแล้วร้านนี้สกปรกมากเจ้าค่ะเอ้
หยุดฉันบอกให้หยุดฉันบอกให้หยุดหยุดฉันบอกให้หยุดไงหยุด
ยเจ้าค่ะเอ้ย
ฉันอ้วกแตกอ้วกแตนท้องเสียนี่ก็เพราะแก
นี่แกกล้าดียังไงฮะถึงทำกับฉันแบบนี้ฮะ
ฉันมีหลักฐานที่ฉันไปหาหมอนะแล้วฉันเนี่ยก็จะแจ้งตำรวจจับแกด้วย
โอ้ ไม่นะอย่าอย่าอย่าเอาเรื่องฉันเลยนะฉันฉันขอโทษฉันจะไม่ทำอีกแล้วอ่ะ
แค่คำขอโทษเนี่ยเรื่องมันไม่จบหรอกนะ
เรื่องเนี้ยคนในซอยต้องรู้ฉันจะไปเป่าอากาศให้ทุกบ้านเนี่ยได้รู้เลยว่าร้านเนี้ยขายของสกปรก
ไม่นะไม่ไม่อย่านะไม่นะอ้า อ้าโอ๊ยโอ๊ย ไม่นะหยุดโอ๊ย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 เจ็บโอ๊ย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 เลอะหมดเลย โอ๊ย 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 พวกแก พวกแกมาทำไมฮะ แกทำร้านฉันเจ๊งเนี่ย
ก็สมควรแล้วนี่
ใช่ถ้าแกยังทำนิสัยแบบเดิมอีกนะพวกฉันเนี่ยตามไปประจานเลยคอยดู
พอได้แล้ว ฉันไม่เหลือเงินทุนเอาไว้ซื้อของมาขายแล้วเนี่ยเลิกซ้ำเติมสักทีเถอะ
โอ้ยโมโหโมโหเหรอคะ จะโทษใครได้นอกจากตัวเองอะ
ก็ถ้าขายดีๆเนี่ยมันก็รวยไปนานแล้วดันโง่ตัดทางทำมาหากินของตัวเองเพราะว่าความงกแท้ๆอะ
โอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย อะไรวะเนี่ยโถ่ยไปนอนที่อื่นเลยไป อี เฮ้ย
ป้า นี่คุณ ทำไมต้องทำถึงขนาดนี้ด้วยคะ
แล้วนี่เธอเป็นใครฮะ มายุ่งอะไรด้วยเนี่ย
ก็ถ้าคุณไม่ทำตัวแย่ๆกับคนอื่นฉันก็ไม่อยากจะยุ่งกับคนแบบคุณหรอกนะคะ
ก็แค่ขอทานข้างถนนเนี่ยนะ อะไรกันนักกันหนาวะ ทำไมฉันต้องมาเสวนาอะไรกับเธอด้วยเนี่ย ไปก่อนนะ
นี่คุณ อย่างน้อยอ่ะคุณก็น่าจะขอโทษป้าแกสักหน่อยนะคะ
แล้วทำไมฉันต้องมาขอโทษด้วยอ่ะทำไมฉันต้องลดตัวไปขอโทษไอ้คนข้างถนนแบบนี้ด้วยอ่ะ อี
ป้าคะ ป้าอย่าไปสนใจคนแบบนั้นเลยนะคะ ป้าหิวน้ำใช่ไหมคะ เดี๋ยวหนูไปหยิบมาให้นะคะ นี่ค่ะป้า ป้าหิวเหรอคะ เอ่อ ทำไงดีอะคะ กระเช้านี่หนูเอามาฝากผู้ใหญ่นะคะ งั้น เอางี้นะคะ กระเช้านี่หนูยกให้ป้านะคะ ป้าน่าจะไม่ได้กินอะไรมาหลายวันแล้วอะ มาค่ะ เดี๋ยวหนูป้อนกล้วยนะคะ นี่ค่ะ อร่อยไหมคะ
พี่เบย์คะทางนี้ค่ะ
รอนานไหมจ๊ะ
สักพักแล้วค่ะ มัวแต่ทำอะไรอยู่คะ ทำไมช้าจัง
อ๋อ พอดีพี่มีปัญหาขอทานอ่ะ ก็เลยเสียเวลานิดหน่อยอะ
อ๋อ จริงสิ นี่พี่อุ้ยพี่ชายเมย์ค่ะ
ยินดีที่รู้จักครับคุณอุ้ย
เช่นกันครับ
เมย์พี่ว่าเราเข้าบ้านกันดีกว่าไหม เดี๋ยวแม่จะรอนาน
ไปสิคะ
ทำไมบิวยังไม่มาอีกนะ
พี่อุ้ยครับบิวขอโทษนะคะที่มาช้าค่ะ
บิว ผมบอกแล้วใช่ไหม ว่าแม่ผมอะชอบคนตรงเวลา
ขอโทษนะคะพี่อุ้ยคือว่ามีคนขอความช่วยเหลือค่ะบิวก็เลยสงสารแล้วก็แวะช่วยเขาก่อนนะคะ
บิว บิวก็เป็นซะอย่างนี้อ่ะ แล้วนี่ ไม่มีของฝากติดไม้ติดมือมาเลยเหรอ
บิวให้ขอทานไปแล้วอะค่ะ
บิว นี่บิวมาเจอแม่พี่ครั้งแรกนะ ไม่มีของฝากติดมาแบบนี้เนี่ย แล้วแม่พี่จะคิดยังไง
บิวขอโทษนะคะพี่อุ้ยไว้บิวจะอธิบายให้แม่พี่ฟังทีหลังนะคะ
อ่า ช่างเถอะ ถ้างั้น เราไปข้างในกันดีกว่า
ค่ะ
นะครับ
ได้ไหม
ได้พี่
เมย์ไหนเมย์บอกว่าแม่เมย์เนี่ยเป็นคนตรงต่อเวลาไงป่านนี้แล้วทำไมยังไม่มาอีกเนี่ย
ใจเย็นๆสิคะ เดี๋ยวแม่ก็มาแล้วค่ะ
นั่งก่อนจ้ะบิว
นาย
นี่เธอ
นี่พี่เบย์รู้จักกับแฟนพี่อุ้ยด้วยเหรอคะ
นั่นน่ะสิ สองคนนี้เนี่ยรู้จักกันด้วยเหรอ
นี่เธอเป็นแฟนของพี่ชายแฟนฉันเหรอ
โลกกลมจังเลยนะคะไม่อยากจะเชื่อเลยอะว่าจะต้องเจอกันอีก
พูดอย่างว่าฉันอยากเจอเธออีกงั้นแหละ
นี่คุณสองคนเนี่ย มีปัญหาอะไรกันหรือเปล่าครับ
ก็ถ้าผู้ชายคนนี้ไม่ทำนิสัยแย่ๆฉันก็ไม่อยากมีปัญหาด้วยหรอกค่ะ
นี่เธออย่ามากล่าวหาแฟนฉันนะ พี่อุ้ยคะช่วยควบคุมคำพูดคำจาแฟนพี่ด้วยนะคะ
นั่นเลยสิครับคุณอุ้ยครับคิดดีแล้วใช่ไหมครับที่เอาผู้หญิงแบบนี้มาเป็นแฟน
นี่คุณ
กล้ามาว่าฉันเนี่ยตัวเองดีเลิศประเสริฐศรีมาจากไหนฮะ
ฉันก็ไม่ได้ดีเลิศประเสริฐศรีมาจากไหนหรอกค่ะ อย่างน้อยอ่ะฉันก็ไม่เคยทำตัวแย่ๆแล้วก็ไม่รู้จักขอโทษคนอื่น
นี่เธอ
พี่อุ้ยคะแฟนพี่อะมาเจอแม่เราทั้งทีไม่มีของฝากติดไม้ติดมือมาด้วยเหรอคะ
เอ่อ คือว่า
นั่นน่ะสิครับแบบเนี้ยผู้ใหญ่เขาจะประทับใจกันได้ยังไง
ของฝากอ่ะฉันมีนะคะแต่ว่าพอดีฉันเจอขอทานเขาหิวอะค่ะฉันก็เลยเอาของไปให้ขอทาน
อะไรกัน นี่เธอเห็นขอทานเนี่ยสำคัญกว่าแม่ผัวตัวเองเหรอ <laughs> แบบนี้ใช้ไม่ได้เลยนะ
เอาละครับ ผมว่าทั้งคู่เลิกทะเลาะกันได้นะครับ ถ้าแม่มาเห็นเข้าอ่ะ เขาจะไม่พอใจ นั่งกันก่อนครับ
เมย์ นี่เรารอแม่มาครึ่งชั่วโมงแล้วนะ วันนี้เราจะได้เจอแม่ไหมเนี่ย
เมย์ก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ ปกติแม่ไม่ใช่คนแบบนี้นะคะ ไม่รู้ทำไมวันนี้ถึงเป็นแบบนี้
บิว ผมต้องขอโทษด้วยนะ พี่อุตส่าห์ให้บิวมาให้ทันเวลา แต่ดันเป็นแม่พี่ซะงั้นอ่ะที่มาสาย
ไม่เป็นไรเลยค่ะแม่พี่อาจจะติดธุระอยู่ก็ได้บิวรอได้ค่ะ
แหม คนดีซะจริงๆ
นี่คุณถ้ารอไม่ได้เนี่ยก็กลับบ้านไปไม่ใช่มาพูดจาเหน็บคนอื่นแบบนี้
เรื่องอะไรฉันต้องกลับอ่ะ ฉันจะยอมให้เธอได้หน้าคนเดียวเหรอฝันไปเถอะ
นี่คุณเบ แฟนผมไม่ใช่คนแบบนั้นนะ กรุณาให้เกียรติแฟนผมด้วย
เอ๊ะพี่อุ้ยแล้วพี่มาว่าอะไรแฟนฉันเนี่ย
ก็แฟนเมย์อ่ะเพราะว่าแฟนพี่ก่อนอ่ะ
แล้วมันจริงอย่างที่พี่เบย์พูดไหมล่ะ
เมย์
หยุดทะเลาะกันได้แล้ว
ป้า
ใช่ ฉันเอง เป็นไรไปล่ะ เมื่อกี้ยังปากเก่งอยู่เลยนี่
นี่ป้าไม่ได้เป็นขอทานเหรอ
ใช่ ฉันไม่ได้เป็นขอทาน ฉันเป็นแม่ของเยเม แฟนของเธอ ที่เธอจะมาพบเป็นครั้งแรกวันนี้ไง
โธ่คุณแม่ครับทำไมคุณแม่ถึงต้องปลอมตัวเป็นขอทานด้วยล่ะครับ
จะเจอว่าที่ลูกเขยลูกสะใภ้ทั้งที จะให้เจอกันธรรมดาได้ยังไง มันก็ต้องทดสอบกันหน่อยสิ
ทดสอบ นี่คุณแม่ทดสอบอะไรแฟนพวกเราคะ
ก็ทดสอบคุณสมบัติ ว่าทั้งสองคนน่ะ จะมาเป็นลูกเขยลูกสะใภ้เศรษฐีอย่างฉันหรือเปล่าล่ะ
นี่ คุณแม่ปลอมตัวเป็นขอทานเพื่อทดสอบพวกเราเหรอคะ
บิว นี่คุณจะบอกนะ ว่าขอทานที่คุณพูดถึงอ่ะ คือแม่ของพี่
ใช่ค่ะ
แล้วผลเป็นยังไงเหรอคะแม่
ผลเป็นยังไงอย่างนั้นเหรอ ผลก็คือ แฟนแกไม่ผ่านการทดสอบ
แม่ ทำไมเหรอคะ
แกก็ถามแฟนแกดูสิ ว่ามันทำอะไรไว้
เออคุณแม่ครับ ก็ผมไม่รู้นี่ครับว่าเป็นคุณแม่ครับ
รู้ไม่รู้มันไม่สำคัญหรอก แต่สิ่งที่สำคัญนะ ฉันได้รู้นิสัยอันแท้จริงของเธอว่ามันเป็นยังไง เธอน่ะไม่เหมาะสมกับมาเป็นลูกเขยของฉันหรอก เยเม แม่สั่งให้เธอเลิกกับผู้ชายคนนี้ซะ
แม่ แบบนี้มันไม่ยุติธรรมนะคะ ถ้าแฟนหนูไม่ผ่าน แฟนพี่อุ้ยก็ต้องไม่ผ่านเหมือนกันค่ะ
หนูคนนี้มีนิสัยแตกต่างกับแฟนของแกยังกับฟ้ากับเหวเลยที่สำคัญหนูคนนี้เป็นคนดีมีน้ำใจเหมาะกับมาเป็นสะใภ้ของฉัน
แม่
แกสองคนจะไม่เลิกกันก็ได้นะ แต่อย่าหวังนะว่าจะมีสิทธิ์ในสมบัติของฉันแม้แต่บาทเดียว แม่ก็อยากรู้เหมือนกันถ้าแกไม่ได้อะไรจากแม่ไอ้หมอนี้มันจะคบแกอยู่อีกไหม ลุกขึ้นเถอะจ้ะ ฉันดีใจมากเลยนะ ที่ได้เธอมาเป็นว่าที่ลูกสะใภ้ฉัน ค่อยสบายใจหน่อย ที่แฟนลูกชายฉันเป็นคนดี
แม่ครับ ผมต้องขอโทษแทนบิวด้วยนะครับ ที่บิวเขาไม่มีของฝากมาให้แม่เลยอะ
ใครบอกล่ะว่าแม่ไม่ได้รับของฝากจากแฟนแก แม่ได้รับกระเช้านั่นตั้งแต่ก่อนแฟนแกมาถึงบ้านเราแล้ว
กระเช้านี่หนูเอามาฝากผู้ใหญ่นะคะ งั้น เอางี้นะคะ กระเช้านี่หนูยกให้ป้านะคะ ป้าน่าจะไม่ได้กินอะไรมาหลายวันแล้วอะ มาค่ะ เดี๋ยวหนูป้อนกล้วยนะคะ นี่ค่ะ อร่อยไหมคะ
อ๋อ แบบนี้นี่เอง ผมเข้าใจแล้วครับแม่
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวของเรานะ
ขอบคุณมากเลยนะคะคุณป้า
หืม เรียกป้าได้ยังไงล่ะ ต้องเรียกแม่สิ
ค่ะคุณแม่
<laughs>